อ่านแล้วยิ้มทั้งน้ำตา บีมกวีอวยพรวันเกิดน้องรัก บิ๊ก ดี ทู บี ถ้ายังอยู่มีลูกคงเหมือนชินจัง ทำแฟนๆคิดถึงหนักมาก ยังคงอยู่ในใจแฟนๆ และพี่ชายคนสนิทอย่างบีมกวีเสมอมา สำหรับนักร้องหนุ่มผู้ล่วงลับ บิ๊กปานรวัตรหรือบิ๊ก ดี ทู บี ที่หากมีชีวิตอยู่ก็จะมีอายุครบ สี่สิบเอ็ด ปี เมื่อวันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมา โดยคุณพ่อลูกสี่ได้อวยพรวันเกิดกับหนุ่มบิ๊กในอินสตาแกรมส่วนตัวว่าสุขสันต์วันเกิดน้อง โทษทีมาเกือบจะข้ามวันอีกละ แต่ปกติก็มาแบบนี้เนอะ เป็นยังไงบ้าง เหมือนเพิ่งเจอกันเมื่อกลางปีใช่ไหมนะ จำไม่ค่อยได้ พี่นี่คือยิ่งอายุเยอะ ความจำก็ชักจะเลือนลาง หันไปถามเมีย เมียก็บอกว่าจำไม่ได้ละ คนมีลูกก็มักจะเป็นแบบนี้อะนะ วุ่นวายในชีวิต แบบคิดถึงแต่วันพรุ่งนี้บ่นอะไรไปเรื่อยเนี่ยเรา เออ ปีนี้เป็นปีที่ดีของ ดี ทู บี นะเนี่ย เราได้เล่นคอนเสิร์ตตั้งสองรอบแน่ สนุกดีเนอะ ตอนแรกคิดว่าจะขายบัตรไม่หมดนะ แต่เท่าที่ดูก็มีคนมาดูเราเต็มทั้งสองรอบนะ เสียงกรี๊ดดังเหมือนเคย เสียดายที่พ่อแม่ไม่ได้มาดู ถ้าท่านได้เห็นได้ยินเสียงเองบนเวที คงตื่นเต้นแน่ๆ พวกเราตั้งใจมากๆ เล่าเรื่องชีวิตพี่บ้างดีกว่านะ ตอนนี้ลูกพี่เดินได้ทุกคนแล้วนะ วุ่นวายชิป แต่เด็กๆก็น่ารักดี ลูกสาวพี่สวยนะเว้ย ฮ่าฮ่าฮ่า ในความคิดพ่อมันอะนะ ส่วนลูกชายพี่เข้าโรงเรียนแล้ว แรกๆก็บ่นนิดๆหน่อยๆ แต่หลังๆโอเคแล้วนะ ดูเหมือนจะชอบไปโรงเรียน ไปเล่นอะนะ แต่เรื่องเรียนจะเป็นอีกเรื่องนึง ส่วนแดนน่าจะตามพี่มาอีกไม่นาน เหมือนว่าพยายามอยู่ แต่พี่ว่าชาตินี้ไม่น่าจะตามทันแล้วล่ะ พี่ชอบคิดบ่อยๆนะว่า ถ้าเองแต่งงานมีลูกจะเป็นยังไง ลูกน่าจะเหมือนชินจังนะ คิ้วหนาๆแล้วก็ซนๆ ลูกพวกเราคงเล่นกันสนุกน่าดูเลยเนอะ แค่คิดก็ได้ยินเสียงเด็กโวยวายดังๆแล้ว ลูกพี่น่าจะเป็นหัวโจกนะ ถึงพี่จะเรียบร้อยแต่ลูกพี่มันซนมากนะ พี่ต้องไปแล้วว่ะ พรุ่งนี้มีงานเช้า เดี๋ยวปีหน้าคุยกันใหม่น้อง อยู่ที่ไหนก็ขอให้มีความสุขนะ จากพี่บีม ปอลอรูปเองนี่หายากขึ้นทุกวันนะเนี่ย ถ้าไม่อยากให้ซ้ำอะ สงสัยคราวหน้าต้องใช้ เอ ไอ ทำให้เรามั้ง ทำเอาแฟนคลับ ดี ทู บี ทั้งในและนอกวงการ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดถึงเป็นจำนวนมากค่ะ